สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำความรู้จักเกี่ยวกับโปรแกรม Zoom บนมือถือนะคะ ซึ่งโปรแกรม Zoom สามารถใช้ได้บนมือถือนะคะ นอกเหนือจากการใช้บนคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ซึ่งการใช้งานบนมือถือเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่เราจะแนะนำให้ใช้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zoom Call Meeting นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งในระบบ Android และระบบ iOS นะคะ จะมีฟีเจอร์ที่แตกต่างกับ Zoom บนคอมพิวเตอร์อยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็มีลักษณะการทำงานที่คล้ายๆกันนะคะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับ แอปพลิเคชันของ Zoom Call Meeting นะคะ ว่าอยู่ในเวอร์ชันไหน แต่ก็สามารถที่จะนำ Account ที่เราสร้างไว้หรือว่ามีอยู่แล้ว จากการทำงานบนคอมพิวเตอร์มาใช้กับโปรแกรม Zoom บนมือถือได้นะคะ ก่อนอื่นการเริ่มต้นใช้งานของโปรแกรม Zoom บนมือถือนะคะ เราต้องทำดาวทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zoom Call Meeting นะคะ ซึ่งจะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android และระบบ iOS นะคะ ซึ่งระบบ Android เนี่ยเราจะดาวน์โหลดที่แอปที่ชื่อว่า Play Store นะคะ ส่วนระบบ iOS เราจะดาวน์โหลดที่คำว่า App Store นะคะ ซึ่งในที่นี้ขอ เออใช้ ระบบปฏิบัติการของมือถือที่เป็นระบบ iOS นะคะ ซึ่งดาวน์โหลดจาก App Store นะคะ เราไปที่แอปพลิเคชัน App Store นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นให้ไปที่คำว่าค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom Call Meeting นะคะ ก็จะปรากฏแอปพลิเคชัน Zoom ขึ้นมานะคะ เมื่อปรากฏแอปพลิเคชัน Zoom ขึ้นมาให้เรา ไปคลิกคลิกเลือกที่คำว่ารับนะคะ รอสักครู่ระบบระบบกำลังติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชันที่เราได้ เลือกไว้นะคะ เมื่อระบบติดตั้งเสร็จแล้วก็จะปรากฏ แอปพลิเคชันขึ้นมาด้วยคำว่าเปิดให้เราคลิกคำว่าเปิดนะคะ เมื่อเราคลิกคำว่าเปิดนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Start a Meeting นะคะ จะมีหน้าตาก็คือจะมีปุ่มอยู่ สอง สาม ปุ่มนะคะ ปุ่มที่เราจะใช้ในการเข้าร่วมประชุมก็คือปุ่ม Join a Meeting นะคะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะเราต้องมีรหัสการเข้าห้องประชุมนะคะ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Sign in นะคะ ซึ่งปุ่ม Sign in นี้ก็มีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับ บนคอมพิวเตอร์นะคะ หากเรากดปุ่ม Sign in เข้าไปก็จะปรากฏหน้าจอดังนี้ค่ะ นี่คือหน้าตาของปุ่ม Sign in บนมือถือนะคะ ก็จะมีลักษณะการทำงานคล้ายกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีการเข้าด้วย เอส เอส โอ แล้วก็เข้าด้วย Google นะคะ เข้าด้วย Facebook ก็เหมือนกับที่เราเคยได้เรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้ ในที่นี้จะขอเข้า ขอแนะนำการเข้าไปใช้งานในฐานะผู้เข้าร่วมประชุมโดยมือถือนะคะ ดังนั้นเราก็จะไปคลิก ไปคลิกเลือกคำว่า Join a Meeting นะคะ เมื่อเรา กดคำว่า Join a Meeting ไปแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Join a Meeting นะคะ ซึ่งจะให้เราพิมพ์รหัสหมายเลขห้องประชุมเข้าไป แล้วก็พิมพ์ชื่อของเราที่เราจะใช้ในการเข้าร่วมการประชุม เมื่อเราพิมพ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดคำว่า Join นะคะ เข้าไปสู่หน้าต่างของโปรแกรม Zoom บนมือถือนะคะ ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มที่หนึ่งก็คือปุ่มเปิดปิดไมโครโฟนนะคะ เปิดปิดกล้อง แล้วก็การแชร์ข้อมูลนะคะ อันนี้ก็คือการดูว่าใครที่เข้ามาใช้ในโปรแกรม Zoom บ้างนะคะ แล้วก็มีการเปิดปิดเสียง แล้วก็ปรับหน้ากล้องว่าจะให้เรา เอารูปภาพด้านหน้ากล้อง หรือว่าด้านหลังกล้องนะคะ ขึ้นไปอยู่หน้าจอของโปรแกรม Zoom ในฐานะผู้เข้าร่วมประชุมค่ะ อีกปุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือปุ่มที่เราสามารถที่จะออกจากห้องประชุมได้นะคะ โดยจะอยู่ที่ด้านมุมมุมบนขวาสุดนะคะ ก็คือปุ่ม End นะคะ ซึ่งเมื่อเรากดปุ่ม End นะคะ ก็จะปรากฏหน้าจอขึ้นมาให้เราออกจากห้องประชุม โดยวิธีการออกจะมี สอง วิธีด้วยกันนะคะ ที่หนึ่งก็คือ End Meeting for All นะคะ ก็คือการออกจากห้องประชุมโดยสิ้นสุดการประชุมสำหรับทุกคนนะคะ อันที่สองก็คือ Leave Meeting นะคะ คือการออกจากห้องประชุมเฉพาะคนที่ต้องการออกนะคะ ออกจากห้องประชุมในขณะนั้นอาจจะมีภารกิจหรือว่ามีการ โทรเข้ามาทางโทรศัพท์นะคะทำให้ขัด ขัดขวางการประชุมก็สามารถออกจากปุ่มนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือการทำงาน โปรแกรม Zoom บนมือถือนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ซึ่งส่วนอื่นๆก็อาจจะมีลักษณะการทำงานหรือตั้งค่าคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วในเรื่องที่ผ่านมานะคะ หากการอัดวิดีโอครั้งนี้มีข้อผิดพลาดหรือว่าขัดข้องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ